ค่ะมโนราศาสตร์ศิลป์ถิ่นแดนใต้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งในหลักสูตรพื้นท้องถิ่นของโรงเรียนชะอวดวิทยาคารค่ะทั้งท่ารำและเสียงเพลงประกอบนะคะก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นอีกทั้งมโนรานะคะก็ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมด้วยค่ะ
สำหรับมโนราที่ร่ายรำอยู่ในขณะนี้เป็นนักเรียนของโรงเรียนชะอวดวิทยาคาร ประกอบด้วยโนราใบบัว โนราอินเตอร์ และโนราเบล ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมโนราทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งครับ สิ่งนี้คืออัตลักษณ์ความเป็นภาคใต้ สำหรับคณะนักดนตรี ประกอบไปด้วยมโนราปัญญาศิลป์นครศรีธรรมราช ซึ่งมีมือทับคือมโนราปัญญาพวงมณี มือโหม่งมโนราเสวียนนรสิงห์ มือกลองมโนราเฟื่องพลายด้วง และมือปี่นายกิติพัฒน์คชภักดี ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของชะอวดวิทยาคารในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ